กรุณา ที่เปี่ยมล้น เพื่อทุกคน ได้ก้าวตาม วอนสัตว์โลกได้เดินทาง ตามรอยบาท พระศาสดา
เสียงอ่านหนังสือพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา รวบรวมจากพระไตรปิฎก โดยอาจารย์อาณัติชัย เหลืองอมรชัย จัดทำโดยกลุ่มกัลยาณมิตรบุญ พุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา เล่มที่หนึ่ง พรรษาที่สาม ตอนที่หก พระผู้มีพระภาคทรงตอบปัญหาท้าวสักกะ สมัยหนึ่งท้าวสักกะเทวราช ทรงเห็นนิมิตว่าจะสิ้นอายุ ในอรรถกถาเพิ่มเติมว่าเหตุที่ท้าวสักกะพาเทพยดามาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อทูลถามปัญหานั้น เพราะปรารถนาที่จะสดับธรรม คลายความโศก ที่ท่านกำลังจะหมดอายุขัยในดาวดึงส์ภพ ที่ท่านครองอยู่ ด้วยทรงเห็นบุพนิมิตปรากฏเช่น ทิพยภูษามีสีเศร้าหมอง เป็นต้น ท้าวสักกะเสียดายสมบัติ เทวภพมหาศาล และเทพบริวาร ที่ท่านเป็นราชาปกครองอยู่ ทั้งยังกังวลว่าจะได้เกิดใหม่ในที่ใด แต่ภายหลังที่ท้าวสักกะได้ทูลถาม และสดับธรรมจากพระพุทธองค์แล้ว ท่านก็บรรลุโสดาปัตติผล จุติแล้วอุบัติขึ้น เป็นท้าวสักกะอีก ณ ถ้ำอินทสาระนั่นเอง เนื่องด้วยทรงละกิเลสได้ส่วนหนึ่งแล้ว เป็นพระโสดาบันเที่ยงแท้ ต่อการจะบรรลุอรหัตผลในกาลข้างหน้า ความยึดมั่นติดใจในเทวสมบัติก็เบาบางลงอย่างมาก เป็นผู้เห็นภัยในวัฏฏะ คลายความถือมั่น สมนัตในธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ถ้ำอินทสาระจึงเป็นสถานที่ที่ท้าวสักกะเทวราช บรรลุพระโสดาบัน ถ้ำนี้ตั้งอยู่ระหว่างเขาเวทิยกะ ด้านเหนือแห่งหมู่บ้านพราหมณ์ชื่ออัมพสัน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของกรุงราชคฤห์ เมืองหลวงแห่งแคว้นมคธ ปัจจุบันอยู่ทางขวามือ ของทางขึ้นเขาคิชกูฏ เนื้อความในสักกะปัญหสูตร ช่วงที่ท้าวสักกะทูลถามปัญหานั้น น่าสนใจควรศึกษา ขอสรุปข้อความบางตอนในสักกะปัญหสูตร ทีฆนิกายมหาวรรคมาแสดงดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ พวกเทพ มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ และสัตว์เหล่าอื่นอีกจำนวนมาก ต่างก็มีความปรารถนาอย่างนี้ว่า ขอพวกเราจงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่ถูกลงโทษ จงเป็นผู้ไม่มีศัตรู จงเป็นผู้ไม่ถูกเบียดเบียน จงเป็นผู้ไม่จองเวรกันอยู่เถิด แต่เพราะมีอะไรเป็นเครื่องผูกมัดเล่า พวกเขาจึงคงมีเวร ถูกลงโทษ มีศัตรู ถูกเบียดเบียน ยังจองเวรกันอยู่ ท้าวเธอได้ทูลถามปัญหาอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบโดยสรุปดังนี้ พวกเทพ มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ และสัตว์เหล่าอื่นเป็นจำนวนมาก มีความริษยา และความตระหนี่ มัจฉริยะ เป็นเครื่องผูกมัด เขาเหล่านั้นจึงยังคงมีเวร ถูกลงโทษ มีศัตรู ถูกเบียดเบียน ยังจองเวรกันอยู่ ความริษยาและความตระหนี่ มีอารมณ์เป็นที่ชอบและชังเป็นเหตุ อารมณ์อันเป็นที่ชอบและชัง มีความพอใจ ฉันทะเป็นเหตุ ความพอใจในที่นี้หมายถึง ความไม่รู้จักอิ่ม คือตัณหา ความพอใจมีความตรึก วิตก เป็นเหตุ การตรึกในที่นี้แปลว่า การตรึกไตร่ตรองด้วยอำนาจตัณหา ความตรึกมีแง่ต่างแห่งปปัญจสัญญา ความคิดปรุงแต่งอารมณ์ต่างๆ ด้วยอำนาจตัณหา มานะ ทิฏฐิ เป็นเหตุ ปฏิบัติอย่างไรจึงจะชื่อว่าดำเนินปฏิปทาอันสมควรที่จะให้ถึงความดับ ส่วนแห่งปปัญจสัญญา พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงเวทนาอันเป็นเหตุแห่งตัณหาอันได้แก่ โสมนัส โทมนัส และอุเบกขาที่ควรเสพและที่ไม่ควรเสพ โสมนัส โทมนัส อุเบกขาใด ที่บุคคลรู้ว่าเมื่อเราเสพแล้ว อกุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง เช่นนี้ ไม่ควรเสพ โสมนัส โทมนัส อุเบกขาใด ที่บุคคลรู้ว่าเมื่อเราเสพแล้ว อกุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง กุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น เช่นนี้ควรเสพ ปฏิบัติอย่างไรจึงจะชื่อว่าปฏิบัติแล้วเพื่อความสำรวมในปาติโมกข์ กายสมาจาร วจีสมาจาร และการแสวงหาต่างแยกเป็นสองคือ ที่ควรเสพก็มี ที่ไม่ควรเสพก็มี กายสมาจาร วจีสมาจาร การแสวงหา ที่เมื่อเราเสพแล้ว อกุศลธรรมเจริญขึ้น กุศลธรรมเสื่อมลง เช่นนี้ไม่ควรเสพ กายสมาจาร วจีสมาจาร การแสวงหาที่เมื่อเราเสพแล้ว อกุศลธรรมเสื่อม กุศลธรรมเจริญขึ้น เช่นนี้ควรเสพ ปฏิบัติอย่างไรจึงจะชื่อว่าปฏิบัติแล้วเพื่อความสำรวมอินทรีย์ รูปที่พึงรู้แจ้งด้วยในตา เสียงที่พึงรู้แจ้งด้วยหู กลิ่นที่พึงรู้แจ้งด้วยจมูก รสที่พึงรู้แจ้งด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่จะพึงรู้แจ้งด้วยกาย โดยแยกเป็นสอง ที่ควรเสพก็มี ที่ไม่ควรเสพก็มี เมื่อบุคคลเสพรูปที่จะพึงรู้แจ้งด้วยในตา เสียงที่จะพึงรู้แจ้งด้วยหู กลิ่นที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจมูก รสที่จะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่จะพึงรู้แจ้งด้วยกาย อกุศลธรรมเจริญขึ้น กุศลธรรมเสื่อม เช่นนี้ ไม่ควรเสพ เมื่อบุคคลเสพรูปที่จะพึงรู้แจ้งด้วยในตา เสียงที่จะพึงรู้แจ้งด้วยหู กลิ่นที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจมูก รสที่จะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่จะพึงรู้แจ้งด้วยกาย อกุศลธรรมเสื่อม กุศลธรรมเจริญขึ้น เช่นนี้ ควรเสพ สมณพราหมณ์ทั้งหมด มีวาทะหลักการอย่างเดียวกัน มีศีลข้อปฏิบัติอย่างเดียวกัน มีฉันทะลัทธิอย่างเดียวกัน มีอัจโชสานะจุดหมายอย่างเดียวกันหรือไม่ สมณพราหมณ์ทั้งหมดไม่มีวาทะอย่างเดียวกัน ไม่มีศีลอย่างเดียวกัน ไม่มีฉันทะอย่างเดียวกัน ไม่มีอัจโชสานะอย่างเดียวกัน เพราะโลกมีธาตุหลากหลาย มีอัจฉาสัยคือนิสัยใจคอความนิยมต่างกัน ทำให้เหล่าสัตว์ยึดมั่นธาตุใดอยู่ ย่อมยึดมั่นธาตุนั้น ด้วยเรี่ยวแรงและความยึดมั่นอยู่ว่า นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง เพราะเหตุไรสมณพราหมณ์ทั้งหมด จึงไม่มีความสำเร็จสูงสุด พ้นความพินาศคือกิเลส ไม่มีความเกษมจากโยคะสูงสุด พระนิพพาน ไม่ประพฤติพรหมจรรย์ถึงที่สุด อริยมรรค ไม่มีที่สุดอันสูงสุด พระนิพพาน ภิกษุใดที่น้อมไปแล้วในธรรมที่สิ้นตัณหา จึงจะมีความสำเร็จ มีความเกษม ประพฤติพรหมจรรย์ถึงที่สุด และมีที่สุดอันสูงสุด ท้ายสุดท้าวสักกะได้ตรัสว่า ข้าพระองค์ไม่มีความสงสัยในเรื่องนี้ หมดความแคลงใจแล้ว เพราะได้ฟังการตรัสตอบปัญหาของพระองค์ แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตัณหาเป็นดังโรค เป็นดังหัวฝี เป็นดังลูกศร ย่อมฉุดคร่าบุรุษนี้ ไปเพื่อบังเกิดในภพนั้นๆ เพราะฉะนั้นบุรุษนี้ย่อมถึงอาการขึ้นขึ้นลงลง ปัญหาเหล่าใดที่ข้าพระองค์ไม่ได้ แม้ซึ่งการกระทำโอกาสในสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นอกพระธรรมวินัยนี้ ปัญหาเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเห็นการไกล โปรดพยากรณ์แก่ข้าพระองค์แล้ว และลูกศรคือความสงสัยเคลือบแคลงของข้าพระองค์ พระผู้มีพระภาคทรงถอนขึ้นแล้ว ท้าวสักกะทูลพระพุทธองค์ต่อว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ข้าพระองค์กับพวกเทวดากระทำความนอบน้อมอันใดแก่พรหม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพระองค์ขอทำความนอบน้อมแด่พระองค์ พระองค์ผู้เดียวเป็นผู้ตรัสรู้ รู้พระนิพพาน พระองค์เป็นศาสดาอย่างยอดเยี่ยมในโลก กับทั้งเทวโลกจะหาบุคคลเปรียบพระองค์มิได้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงธรรมจบลง ธรรมจักษุอันปราศจากธุลีไม่มีมลทินได้เกิดขึ้นแล้วแก่ท้าวสักกะ ผู้จอมเทพว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีอันเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมด มีอันดับไปเป็นธรรมดา อันหนึ่ง ธรรมจักษุเช่นนั้นได้เกิดขึ้นแก่เทพยดาเหล่าอื่น แปดหมื่นองค์ด้วย แล้วท้าวสักกะจอมเทพก็ทรงใช้พระหัตถ์ตบปฐพี ทรงเปล่งอุทานสามครั้งว่า ขอถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะ ขยายความ ท้าวสักกะยังได้ทูลเล่าถึงเรื่องราวที่พระองค์เคยถามปัญหาเหล่านี้ กับสมณพราหมณ์อื่นๆแต่สมณพราหมณ์อื่นๆก็ตอบไม่ได้ กลับย้อนถามท่านว่าท่านเป็นใคร เมื่อท้าวสักกะแสดงองค์แล้วสมณพราหมณ์เหล่านั้นก็กลับถามถึงวิธีปฏิบัติ ที่จะส่งผลให้เกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช เขาเหล่านั้นดีใจด้วยเหตุเพียงเท่านี้ว่า พวกเขาได้เห็นท้าวสักกะ และท้าวสักกะได้ทรงตอบปัญหาพวกเขา กลายเป็นว่าเขาเหล่านั้นกลับเป็นผู้รับฟังท้าวสักกะเสียเอง จนในครั้งนี้ที่ท้าวสักกะได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ได้ทูลถามปัญหาพระพุทธองค์ทรงตอบได้อย่างแจ่มแจ้ง ท้าวสักกะจึงได้คลายความสงสัย และได้พิจารณาธรรมอย่างละเอียดลึกซึ้ง น้อมไปในทางสละกิเลส จนเกิดดวงตาเห็นธรรม ท้าวสักกะจอมเทพเป็นตัวอย่างของผู้มีสมบัติยิ่งใหญ่ทางโลกี มีอำนาจปกครองมีอายุยืนนานแต่สมบัติเหล่านี้ก็ไม่ยั่งยืนไม่แน่นอน มีการพัดพรากทำลายไปในที่สุด การได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผลของท้าวสักกะเทวราชนั้น จึงเป็นสิ่งประเสริฐยิ่งกว่า เป็นโลกุตระสมบัติ สมดังพระธรรมบทว่าด้วยเรื่องโลกว่า ยิ่งกว่าเอกราชทั่วทั้งแผ่นดิน ยิ่งกว่าขึ้นสวรรคาลัย ยิ่งกว่าอธิปไตยใดในโลกทั้งปวง คือพระโสดาปัตติผล เพราะพระโสดาบันตัดกิเลสบางชนิดได้โดยเด็ดขาด และลดละกิเลสที่เหลือให้เบาบางได้แล้ว ความทุกข์ใจก็ย่อมน้อยลงอย่างมาก ส่วนทุกขเวทนา จากการที่ยังมีรูปขันธ์นั้น ก็ลดน้อยลงไปมากมายเช่นกัน เพราะพระโสดาบันจบสิ้นการเกิดในอบายภูมิอย่างแน่นอน และเป็นผู้เที่ยงที่จะบรรลุอรหัตผลดับทุกข์ทั้งปวงในเบื้องหน้า
สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ ลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา